เรือ
รอเรือ
ชอช้าง
ซอซ้าง
ชอช้าง
ซอซ้าง
ชอช้าง
ไอ้ย่ายอช้างชอช้าง
ชอ
ซอ
ชอ
ซอ
ซอเฮียอะไรชอ
ยอ
ชอช้าง
ซอซ้าง
ชอช้าง
มันพูดไม่ได้
พูดดิชอช้าง
ซอซ้าง
ชอช้าง
ซอซ้าง
ชอช้าง
ซอซอ
ซอหาอะไรเราไม่มีซอชอช้าง
ซอซอ
ซอหายไหนละชอช้าง
มันออกไม่ถูกครับ
ชอช้าง
ซอซ้างซอซอ
ชอดูปากดูปากครูดูปากครูชอช้าง
ซอซ้าง
สางที่ไหนละสางไม่มีดูปากครูชอช้าง
ซอซ้าง
ยอ
ช้างที่ไหนเล่าชอช้าง
มันไม่ได้ครับ
ได้เอาไปเรื่อยชอช้าง
ซอ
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 ชอ
ซอ
ชอ
ซอ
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 ชอ
ซอ
ชอชอช้าง
ซอซ้าง
ช้าง
ยอช้าง
มันไม่ได้ครับ
ชอช้าง
ซอซ้าง
น้องเคยเห็นช้างเป่าเอาเลย
น้องเคยเห็นซ้างเป้า
เอาไว้เอาไว้
น้องเคยเห็นช้างเป่า
น้องเคยเห็นซ้างเป้า
ช้างไม่มี น้องเคยเห็นช้างเป่า
น้องเคยเห็นซ้างเป้า
ช้างเป่า